มาถูกช่วงถูกเวลาเหมาะแก่การใช้งานกับตอนเดียว 4x4 Diff-Lock จัดไป สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี นะครับมาถูกช่วงถูกยามนะครับทันเวลาการใช้งานพอดีกับช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับกับอัปเกรดยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับก็น่าจะพอ ลุยได้นะครับพอลุยได้ลุยเหมาะเลยแล้วก็น่าจะเป็นตัวที่หลายๆคนตามหา นะครับเพราะว่าวันนี้ผมอยู่กับ TOYOTA REVO ตอนเดียว 4x4 นะครับ 2.8 4 wheel Diff Lock ที่เป็นปี 2018 แล้ว นะครับที่เป็นปี 2018 แล้ว นั่นหมายความว่าเป็นกุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้านะครับตามที่ ทีมงานนะครับ 4x4 หรือว่าทีมงานออฟโรดจะรู้กันดีว่าถ้าสเปคนี้นะครับมันก็เป็นกุญแจรีโมท แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าที่ให้มาจากโรงงานนี่คือสเปคที่เปลี่ยนไปจากตัวปี 16-17 แล้ววันนี้ได้สีขาวมาอีกหนึ่งคันถือว่าสภาพนี่แจ่มมากนะสำหรับรถ 4x4 นะครับสภาพนี่แจ่มมากผมก็ไปอัปเกรดนะครับไปเปลี่ยนซีรีส์ยางนะครับเปลี่ยนยางให้นะครับแล้วก็ไปลองแหนบแอดขึ้นนะครับให้มันดูสูงขึ้นนะครับเหมาะกับการใช้งานนะเหมาะกับการใช้งานมากยิ่งขึ้นแล้วก็มาดูสภาพนะครับห้องเครื่องก่อนเพราะว่าเวลาได้รถ 4 wheel มาเนี่ยหลายคนก็จะเป็นกังวลว่า มันจะถูกใช้งานมาหนักนะครับเครื่องมันจะช้ำหรือเปล่านะครับจริงๆคันนี้วิ่งอยู่แค่ 29,000 โล รถปี 18นะวิ่งอยู่ 30,000 โลตีไปปีละ 10,000 โล นะครับถือว่ายังนิ่งๆอยู่นะนิ่งๆอยู่ นี่ห้องเครื่อง ตัวนี้เป็นบล็อกเครื่องที่แรงที่สุดของ Toyota ณช่วงเวลาหนึ่งนะครับก่อนที่ ตัว Toyota 1GD เนี่ยนะครับเครื่องดีเซลเทอร์โบจะอัปเกรดเป็น 204 ตัวนี้เป็นตัวที่แรงสุดในช่วงเวลาประมาณสัก 5 ปีนะครับช่วงเวลาสัก 5 ปี ตัวนี้เป็น 1GD FTV หรือว่าเครื่องยนต์นะครับ 2008 ดีเซลเทอร์โบ 2,755 ซีซี 177 แรงม้า นะครับพอเพียงพอมากๆนะครับสำหรับ ม้าเท่านี้นะครับม้าเท่านี้ CC เท่านี้สำหรับรถ 4x4 ที่ ได้หมดอะนะครับได้หมด นะครับถึงเป็นรถ 4 wheel ก็จริงนะครับสภาพนี่ยังไม่มีการแบบว่าช้ำมานะ น็อตเดิมไม่มีขยับนะครับห้องเครื่องยังดูใสดีนะครับดินแดงหน่อยนะใช่แถวอีสานนะ สภาพนี่คือกิ๊บๆนะครับรถมีประวัติในศูนย์นะครับพวกของเหลวต่างๆสังเกตว่าสีของเหลวน้ำยาหล่อเย็นนะครับ น้ำมันเบรกน้ำมัน power นะครับ ใสกิ๊บนี่ล่าสุดน่าจะเพิ่งไปเช็คศูนย์มามั้งนะครับนี่น้ำมันเครื่องใสเลยนะฮะ ไม่มีเหนียวดำแล้วซื้อไปก็พร้อมใช้งานนะครับ แบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ ใช้แล้วจบได้แล้วนะครับจบได้เลยสำหรับคนที่ต้องการหาตอนเดียว 4x4 ที่เป็นโมเดลปี 2018 นะครับรถสภาพแบบนี้แล้วก็ผมไปอัปเกรดมาให้แล้วนะครับไปอัปเกรดมาให้แล้วเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยซีรีส์ยางพวกนี้มันจะเป็นล้อกระทะที่แบบยางเล็กๆอ่ะมันไม่สมส่วนนะถ้าใครรู้ถ้าใครเป็น FC ของเจ้าตอนเดียว 4x4 เนี่ยจะรู้ได้ว่ามันไม่สมส่วน ถ้าเป็น standard เดิมๆโรงงาน นะครับมันพอกระเทินนะครับทั้งล้อกระทะที่เล็กแล้วก็ซีรีส์ยางที่มันเตี้ยนะอันนี้เป็นซีรีส์ยางตัวแก้มสูงเลยนะครับ245 70นะครับ245 70ยางใหม่ นะครับนี่ ดูได้เลย นะครับสัปดาห์ที่18ปี2021นะครับ เหมาะลุยได้เลยนะครับเหมาะลุยก็สูงขึ้นนะครับด้านหลังเห็นไหมด้านหลังก็จะสูงกว่าด้านหน้าเพราะว่าผมลองแหนบแอดขึ้นอีกนะครับแหนบแอดขึ้นให้มันดูแบบสไตล์เวลาเราบรรทุกเนี่ยมันก็จะกดลงพอดี balance กันนะมันก็จะ balance กัน แล้วสำหรับภายใน รถตอนเดียวส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่แหละรถตอนเดียวของรีโวเนี่ยจะเป็นเบาะหนัง เพราะว่า ถ้าออกแบบเป็นเบาะผ้าคือมันจะเปื้อนนะครับส่วนใหญ่ก็เลยเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลย นะครับเป็นเบาะหนัง แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเป็น6เกียร์นะครับ เกียร์6เกียร์ธรรมดา6 speed นะครับขับเคลื่อน4ล้อ นะครับ4 high 4 low นะครับ diff lock นะมี diff lock หลังมาให้ก็ฟังก์ชันการใช้งานก็เป็นแบบแมนมือทั้งหมดนะครับเป็นแมนมือทั้งหมด นะไม่ว่าจะเป็นแอร์ผู้ควบคุมเครื่องเสียงก็คืออย่างที่ว่ากันแหละแล้วตอนเดียวก็คือออกแบบมาเน้นใช้งาน นะครับเน้นใช้งานเน้นลุย นะครับ แต่ถือว่าโชคดีคันนี้ยังไม่มีผมเท่าที่ผมดูห้องเครื่องดูช่วงล่างนี่คือไม่ช้ำนะครับมันไม่ช้ำหรอกครับไม่แค่ เนี่ย29,000 โล 29,349 กิโลเมตร แต่ส่วนใหญ่ที่เท่าที่ผมเจอรถออฟโรดก็ไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะเป็นรถใช้เฉพาะกลุ่ม เป็นคันแบบคันที่2คันที่3ของบ้านแล้วอย่างเงี้ยรถใช้ในกิจการมากกว่าก็เลยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีไมล์เยอะเท่าที่ได้มาขนาดรถซาฟารีที่เป็นรถรับท่องเที่ยวก็วิ่งแค่ 8-9 หมื่นโลเงี้ยครับไม่แปลกสำหรับถ้าเป็นรถแบบรถ 4 wheel ที่อาจจะใช้ วิ่งไม่ได้วิ่งทางยาวเยอะอย่างเงี้ยบางทีวิ่งเข้าวิ่งออกในสวนในไร่ส่วนใหญ่ที่เท่าที่ผมเจอประวัติรถพวกนี้นะครับแต่ถ้าเป็นรถที่ผมไม่ซื้อเลยคือ อย่าว่ากันนะรถของผู้รับเหมา ทำไม่ขึ้น นะครับบิวไม่ขึ้น <laughs> บิวไม่ขึ้น นี่ช่วงล่างนะครับจะเห็นว่าช่วงล่างนี่คือไม่ช้ำนะครับไม่ช้ำ นี่มี นะครับ space arm นะครับกันสะบัดนะ แล้วก็แหนบแอดนะลองแหนบแอดมาให้ก็จะสูงขึ้นประมาณราวๆ2นิ้วนะ สูงขึ้นราวๆ2นิ้วเอาง่ายๆคือพร้อมลุย พร้อมลุยเลย สำหรับตอนเดียว 4x4 Diff-Lock นะครับ เนื่องเป็นสีขาวอะไรต่างๆในพวกสีเสือที่เป็นรอยผมจัดการเก็บขัดให้หมดแล้ว นะใช้งานได้สบายใจแล้วแต่ว่า จะเอาไปทำเพิ่มนะครับหรือจะไปใส่ล้อที่ผมเคยใส่แบบ BF ใส่อะไรก็ได้ก็ค่อยว่ากันนะแต่ว่าสภาพประมาณนี้นะครับแล้วก็ราคาคันนี้ขายอยู่ที่ 559,000 บาท นะครับ 559,000 บาทนี่คือราคาค่าตัวของเจ้า 4x4 Diff-Lock ตัวนี้ นะปี 18 แล้วนะปี 18 ได้รถสวยนะครับไมล์น้อย นะครับฟังก์ชันใหม่ออปชั่นใหม่แล้ว ก็น่าจะตอบโจทย์ใครหลายคนที่หาอยู่ขนาดตัว เขาเรียกว่าอะไรตัวธรรมดาเนี่ยผมยังขายกัน 500,000 นะครับ 480,000 490,000 นะครับแสดงว่าตัวนี้ก็เพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับก็ได้ฟังก์ชันที่ต้องการสะดวกสบายต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับกับรถแค่ไมล์ 29,000 โล โมเดลปี 2018 หรือว่าปี 2561 นะครับ 559,000 ซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้นะครับจริงๆจะให้ซื้อผ่อนแหละเพราะซื้อสดมันจะมีเรื่องปัญหาเรื่องแวตอีกเนาะนะครับ <laughs> ซื้อผ่อนได้นะครับยอดจัดท่วมท้นนะครับเลือกผ่อนแบบไหนก็ได้นะครับผ่อนสั้นผ่อนยาวได้หมดบริการจัดสัญญาแล้วก็จัดส่งรถถึงที่บ้าน ทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับสไตล์ของมงคลเซ็นเตอร์สไตล์ของส.ศักดาไม่ต้องเดินทางมาดูรถก็สามารถซื้อรถได้เพราะว่ารถที่มีปัญหารถชนรถคว่ำเราไม่เอามาขายมานำเสนอตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับลูกค้าอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็สบายใจนะครับจัดส่งถึงที่บ้านสบายใจแน่นอนนะครับก็ฝากอีกหนึ่งคลิปหนึ่งคันสำหรับรถเฉพาะกลุ่มมากๆนะครับถ้าใครไม่เล่นหาก็จะบอกว่าแพงนะครับเพราะว่าตอนเดียวทั่วไปมันขายกันแค่ 3-4 แสน นะครับแต่ที่รู้กันก็คือถ้าเป็นรถ ตอนเดียว 4x4 เนี่ยราคาแพงกว่ารถแคปอีก ป้ายแดงนะ <laughs> 700,000 เงี้ยนะครับ 6-7 แสนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับรถตอนเดียว 4x4 ถือว่าเป็นรถเฉพาะกลุ่มก็ฝากพี่น้องกลุ่ม 4x4 พี่น้องกลุ่มออฟโรดที่ต้องการซื้อไปใช้งานหรือว่าซื้อไป modify ต่อซื้อไปแต่งก็ว่ากันนะครับโทรมาหาส.ศักดา 099-759-1779 นะครับได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนขอบพระคุณที่ติดตามรับชมช่องรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์สวัสดีครับ